คุณผู้ชมครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายก่อน เหรียญทางซ้ายเป็นเหรียญ1 บาทสีขาวร.9เหรียญ1 บาทสีขาวร.9เหรียญนี้ผมอุจิวะอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท เหรียญทางขวาเป็นเหรียญสีขาวเป็นเหรียญ5 บาทสีขาวร.9เหรียญ5 บาทสีขาวร.9รับซื้อเหรียญละ 74,900 บาท อ่ะคุณผู้ชมฮะใครมีกระเป๋าตังค์ใครมีกระปุกเหรียญหยิบขึ้นมาดูแล้วครับว่ามี2เหรียญนี้หรือเปล่า ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญ1 บาทสีขาวร.9ตรงกับเหรียญทางซ้าย ผมจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 48,600 บาท ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญ5 บาทสีขาวร.9ผมรับซื้อเหรียญละ 74,900 บาทครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะว่าในคลิปนี้ผมรับซื้อเหรียญรับซื้อแบงค์อะไรบ้างครับ คุณผู้ชมฮะแบงค์ใบแรกที่ผมรับซื้อในคลิปนี้เป็นแบงค์20รุ่นเก่ารุ่นหายากครับ แบงค์20รุ่นเก่ารุ่นหายากใบนี้นะครับ ผมอุจิวะอเบโตชาวญี่ปุ่น และกลุ่มนายทุนจากประเทศญี่ปุ่น รับซื้อใบละ 98,000 บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยเนาะ พญาครุฑเป็นสีเขียวอ่อนปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีส้ม ตัวเลข20 บาทเป็นตัวอาราบิกอยู่ในรูปวงกลมนะแต่ว่ากลับด้านอยู่นะครับ มีรูปสะพานลอยครับ มีรูปรอแปดพระองค์ท่านยืนอยู่นะครับมือซ้ายถือถุงมือมือขวาถือกระบี่ ตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยครับมีลายไทยสีน้ำเงินนะ รูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุดครับ ตรงนี้เป็นรอแปดเดินหน้ารอ9ตามหลังนายทหาร1 2 3 4 5 6ฐานคนหนึ่งถือร่มนะครับ ตัวเลข20 บาทเป็นตัวอาราบิกนะ สังเกตนะข้างในของเลข2กับข้างในของเลข0เนี่ยมีขีดสีขาว1 2 3 4ครับ ตรงนี้ล่ะรูปวงกลมเป็น2ขีดนะมีพระพุทธรูปฮะมีร่มทางซ้ายร่มทางขวามีลายไทยทางซ้ายลายไทยทางขวาครับ คุณผู้ชมฮะนี่คือด้านแรกของแบงค์20ใบนี้ ย้ำราคานะใบนี้รับซื้อใบละ 98,000 บาทครับ อ่ะไปดูด้านที่2พร้อมๆกันเลยเนาะ ตัวเลข20 บาทเป็นอาราบิกครับ รูปในหลวงร.9ครับอ่ะและตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญมากครับ เลข0กับตัว J ฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ 98,000 บาทจะต้องมีเลข0กับตัว J จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวผมรับซื้อใบละ 98,000 บาทครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่ๆวันนี้ผมยังไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้ไหม ขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านถามผมว่า พี่คะพี่คะหนูตั้งใจดูมากเลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วหนูมีตัว J แต่หนูไม่มีเลข0ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข1ตัว J เลข2ตัว J เลข3ตัว J เลข4ตัว J เลข5ตัว J เลข6ตัว J เลข7ตัว J เลข8ตัว J เลข9ตัว J อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมครับ เลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นเนี่ยมีบางใบรับซื้อราคาต่ำกว่าใบนี้และมีบางใบรับซื้อราคาสูงกว่าใบนี้ครับ ดังนั้นใครมีแค่ตัว J ไม่มีเลข0เป็นเลขตัวอื่นอยากทราบราคาเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นครับเพราะผมประกาศรับซื้อเลขตัวอื่นกับตัว J ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ ตัวเลข20 บาทเป็นตัวไทยครับ ในวงกลมมีตัวเลข20 บาทอาราบิกอยู่ตัวหนังสือ20 บาทตัวหนังสือรัฐบาลไทย พญาครุฑเป็นสีน้ำเงินปีกซ้ายเป็นเขียวปีกขวาเป็นส้มครับ อ่ะตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็สำคัญคุณผู้ชมฮะ เลข0กับกอไก่ครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 98,000 บาทจะต้องมีเลข0กับกอไก่จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ ใครมีครบทั้งหมด2ตัวบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้นะครับว่าคุณผู้ชมนั้นมีแบงค์20ใบนี้ทั้งหมดกี่ใบครับ คุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่ๆวันนี้ผมยังไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้ไหมขายได้แน่นอนครับแนะนำกดติดตามไว้ครับ หรือคุณผู้ชมท่านบอกผมว่าพี่คะพี่คะ หนูมีกอไก่แต่หนูไม่มีเลข0ค่ะของหนูเป็นเลขตัวอื่นพี่รับซื้อไหมคะ เลขตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเลข1กอไก่เลข2กอไก่เลข3กอไก่เลข4กอไก่เลข5กอไก่เลข6กอไก่เลข7กอไก่เลข8กอไก่เลข9กอไก่อย่างเนี้ยค่ะ คุณผู้ชมครับเลขตัวอื่นผมก็รับซื้อครับแต่ว่าเลขตัวอื่นเนี่ยผมรับซื้อบางใบราคาต่ำกว่านี้บางใบราคาสูงกว่านี้ครับ ดังนั้นใครมีแค่กอไก่ไม่มีเลข0เป็นเลขตัวอื่นอยากทราบราคาเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปอื่นนะครับเพราะผมประกาศเลขตัวอื่นกับกอไก่ ไว้ในคลิปอื่นแล้วครับ คุณผู้ชมฮะใครมีแบงค์20ใบนี้ตรงตามทั้งสองด้านบ้าง ใครมีแบงค์20ใบนี้ตรงตามทั้งสองด้านบ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้แหละครับว่ามีทั้งหมดกี่ใบครับ คุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันต่อ มาดูเหรียญกันต่อนะ สองเหรียญนี้คุณผู้ชมฮะสองเหรียญนี้ผมแจ้งราคารับซื้อไว้ต้นคลิปแล้วนะ เหรียญ1บาทร9รับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท เหรียญ5บาทร9รับซื้อเหรียญละ 74,900 บาทอ่ะมาดูกันทีละเหรียญเนาะ เริ่มต้นจากเหรียญ5บาทร9นะย้ำราคานะเหรียญ5บาทร9เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 74,900 บาทครับ คนที่ตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือภาษาไทยเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิกตรงกลางเป็นรูปพระราชวังข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทยพอพานจุดสอสลาจุด2551สังเกตปีพศนะคุณผู้ชมฮะใครมีเหรียญ5บาทร9ปีพศ2551บ้าง ใครมีทั้งหมดกี่เหรียญบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้เลยครับ และเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ อ่ะมาดูเหรียญ1บาทร9ย้ำราคานะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นร9หันไปทางซ้ายมือภาษาไทยนะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรก ด้านที่2นะ ข้างบนนะเป็นประเทศไทยพอพันจุดสอสลาจุด2555สังเกตแล้วเป็นปีพศ2555รับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท ใครมีเหรียญ1บาทเหรียญนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปบอกตอนนี้แหละครับว่ามีทั้งหมดกี่เหรียญและเขียนบ้านเลขที่หมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาเลยครับและผมจะเป็นฝ่ายขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ คุณผู้ชมครับผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นเลยนะครับอ่ะไปอ่านความคิดเห็นพร้อมๆกันเลยเนาะ ความคิดเห็นแรกนะครับเป็นของ FC ผู้หญิงนะ FC ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นว่ามีเหรียญ5บาท1เหรียญค่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะ FC ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นว่ามีเหรียญ5บาท1เหรียญค่ะ FC ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านน้ำตกไพวานตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง อ่ะ FC ผู้หญิงครับ คุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะ คุณหยิบนาฬิกามาดูวันที่เลยนะครับ วันนี้คือวันที่ 30 มีนาคม 2567 วันพรุ่งนี้เนี่ยคือวันที่ 31 มีนาคม 2567 วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านน้ำตกไพวันตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะมาอ่านความคิดเห็นของ FC ผู้ชายบ้างเนาะ FC ผู้ชายแสดงความคิดเห็นว่ามีแบงค์21 ใบและเหรียญ2 บาท 1 เหรียญอ่ะอ่านอีกรอบหนึ่งนะ FC ผู้ชายแสดงความคิดเห็นว่ามีแบงค์21 ใบและเหรียญ2 บาท 1 เหรียญ FC ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านนาทุ่งโพตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงอ่ะ FC ผู้ชายครับ คุณหยิบนาฬิกามาดูเลยนะ วันนี้คือวันที่ 30 มีนาคม 2567 วันพรุ่งนี้เนี่ยคือ 31 มีนาคม 2567 วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านนาทุ่งโพตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ FC ผู้ชายและ FC ผู้หญิงคุณสองคนอย่าลืมนะ ผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้ 31 มีนาคม 2567 วันเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าวันอื่นผมจะเดินทางไปหมู่บ้านอื่นนะครับ